เอาลูกหลานก่อนสิฟังนิทานเอาท่องอาขยันว่าหลวงพ่อสักก่อนเด้อ ว่าจังไดก็ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บนเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้คว่ำหูตื่นเงินเบี้ยบ่แก่นทง เจือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนหูผู้ดีของครูบาอาจารย์ ประพฤติดีปฏิบัติดีอย่างนั้นล่ะให้เฮามีคุณงามความดีอยู่กับกระตนกระโตชีวิตของเฮา โดยสม่ำเสมอนั่นล่ะเนาะมันมีเรื่องที่เพิ่นเล่าไว้ตั้งแต่ปุแต่ปู่ปุละ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเพิ่นประทับอยู่ วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ปรารภ ภิกษุผู้ว่ายากรูปหนึ่ง และก็เพิ่นก็ได้ตรัสอดีตนิทานเพื่อ มาเว้ามากล่าวว่าซั่นไปเพิ่นก็เลยเว้าบอกว่าพูน ตั้งแต่ปุแต่ปู่พุ่นเด้อตั้งแต่ปุแต่ปู่พุ่นกาละครั้งหนึ่งโดนเติบมาแล้ว อยู่เมืองพาราณสีประเทศอินเดียพุ่นล่ะ มีลูกเศรษฐีเจ้าเมืองผู้หนึ่ง เล่านี่มีชื่อว่ามิตรวินทุกะ เป็นคนทุศีล และก็เป็นคนที่บ่มีศรัทธา ส่วนบิดามารดาพ่อแม่ของเขาบัดนี้เป็นคนดี มีศีลมีธรรม ผู้เป็นบิดาผู้เป็นพ่อนี่ได้เสียชีวิตไปยังเหลือแต่ผู้เป็นมารดาผู้เป็นแม่ ในมื้อวันอุโบสถ มารดา อยากให้เขานี่เป็นคนดีอยากให้ลูกเป็นคนดีซึ่งมันเป็นปกติธรรมดาของจิตใจของผู้เป็นแม่สู่ผู้สู่คนผู้เป็นพ่อสู่ผู้สู่คนแม่นบ่ อยากให้ลูกนี่เป็นคนดีมีศีลมีธรรม เฮ็ดจังไดล่ะ ก็เลยไปว่าจ้างให้ลูกเนี่ยล่ะเข้าไปรักษาศีลอุโบสถ อยู่วัดน้ำ ด้วยเงิน1,000เอาเงินจ้างให้ลูกเนี่ยไปรักษาศีลน้ำว่าซั่นไป ผู้เป็นลูกชายก็คือนายมิตรวินทุกะเนี่ยเขาต้องการเงิน บ่ได้ต้องการสิไปรักษาศีลดอกแต่ว่าต้องการเงินที่แม่เอามาจ้างเนี่ยตั้งพันเนี่ยบ่แม่นของค่อยๆได้เงินยุคนั้นสมัยนั้นเป็นพันเนี่ยถือว่าหลายว่าซั่นไป ต้องการเงิน ก็เลยไปวัดตามใจของผู้เป็นแม่ พอไปฮอดไปถึงวัดแล้วแทนที่สิไปสมาทานศีลรักษาศีลคือจังกับผู้เป็นแม่เฮ็ดธรรมแม่นบ่ แต่ว่าเจ้าของแอบไปหลับไปนอนใต้ธรรมาสน์ทั้งคืนจนกระทั่งสอดแจ้ง จึงได้กลับบ้านกลับเฮือน เขาคิดสิไปค้าขายต่างเมือง แม่ก็ห้ามบ่ให้ไปย้อนความฮักลูกและก็ย่านว่าลูกนี่สิไปประสบพบพ้ออันตราย ผู้เป็นลูก แม่สิห้ามจังไดก็บ่เชื่อฟัง สิเดินทางไปให้ได้ว่าซั่นไปแม่ก็อ้อนวอนไปยืนขวางประตูไว้เขาก็โกรธหลายเครียดหลาย พวกล่ะจนกระทั่งได้ลงมือลงแข่งกับแม่เฮ็ดให้แม่ล้มลง ย่างข้ามออกไปว่าซั่นไปย้อนนี่แล้วบ่เชื่อฟังคำของแม่เจ้าล่ะเขาก็เลยเดินทางลงเรือข้ามมหาสมุทร พอข้ามไปได้6 มื้อ พอฮอดมื้อวันที่7เรือได้หยุดนิ่งแล่นต่อไปบ่ได้ พอข้าเดินเรือก็เชื่อกันว่าเอาแต่มันเป็นจังซี่เนี่ยทั้งเรือเนี่ยมันต้องมีคนบาปอยู่นำเด้เนี่ย วิธีการในการที่สิ เฮ็ดให้ฮู้จักก็คือจับสลากเสี่ยงทายแต่แม่นว่าจับสลากไปตกลงผู้ใดล่ะผู้นั้นเนี่ยต้องสละเจ้าของว่าซั่นไปปรากฏว่าสลากไปตกมือนายมิตรบินทุกะนี่ถึง3 ครั้ง เขาก็เลยได้ลอยแพนายมิตรบินทุกะ แพของเขาไปติดเกาะอยู่หม่องนึงเขาขึ้นเกาะนั่นไปอยู่กับพวกนางเวมานิกเปต เขายังบ่เต็มอิ่มเต็มปรารถนาไปข้างหน้าเรื่อยๆจึงเขาไปถึงอุสุทนรกเห็นเปรตตนหนึ่งมีกงจักรหมุนอยู่ตั้งหัวเขากลับแนมเห็นกงจักรอันนั้นเป็นดอกบัวที่สวยงาม จึงได้ขอกงจักรนั้น เปรตนั่นบอกว่าโอ้ยอันนี้มันบ่แม่นดอกบัวได้ท่านมันบ่แม่นดอกบัว แต่ว่านายมิตรวินทุกะก็ขออยู่จังซั่นล่ะ เปรตนั่นก็เลยคิดว่าโอ้ผู้ชายผู้นี้เนี่ยคือสิแม่นมาประสบกรรมเจ้าของแล้ว เปรตก็เลยว่าคือสิแม่นกรรมของเขาแล้ว เขาอยากได้กงจักรแต่ว่าตาของเขานี่แนมเห็นเป็นดอกบัวก็เลย เวียงกงจักรนั่นไปให้แก่เขา เขาก็เลยได้ตกนรกทั้งเป็น เอากงจักรไปครอบใส่ในหัวเกิดทุกขเวทนาหลายนั่นเห็นบ่ล่ะออกเป็นญาติโยม นิทานเรื่องเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากนิทานเรื่องนี้เด้เนี่ย ในสมัยนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นเทพบุตรได้ท่องเที่ยวไปพ้อนายมิตรบินทุกะที่อุสุตนรกนั้น นายมิตรบินทุกะก็เลยถามว่าเขาเฮ็ดกรรมอีหยังไว้จึงมีกงจักรพัดอยู่ตั้งหัว เทพบุตรจะถามขึ้นว่าแล้วท่านชิมผาศาสตร์มาฮอดหม่องนี่เฮ็ดหยังว่า เขาก็ตอบว่าเพราะเข้าใจว่าหม่องนี่สิมีโภคสมบัติหลายกว่าผาศาสตร์หม่องที่เขาอยู่นั้น เทพบุตรก็เลยเว้าสอนว่าโอ้ แกย้อนท่านมีความปรารถนาบ่มีที่สิ้นสุดนั่นละ เพราะท่านนี่ถือตัณหาครอบงำไว้นี่ละท่านจะก็เลยถือกงจักรพัดอยู่ทั้งหัวท่าน เว้าจบก็กลับไปยังวิมานของตนปล่อยให้นายมิตรบินทุกะเสวยวิบากกรรมต่อไปนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะญาติโยมนิทานเรื่องนี้ก็เลยจบลงจังซี่ นิทานเรื่องนี้มันก็สอนให้รู้ว่าเมื่อกรรมมันมาฮอดมาถึงนี่ญาติโยม คนเฮานี่ก็สิเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นี่ล่ะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นซัวเป็นดีเด้แม่นบ่ที่สำคัญก็คือที่เพิ่นสอนอีกแนวหนึ่งก็คือว่าผู้ที่บ่เชื่อฟังคำของพ่อของแม่ปตุสลายผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวจังซี่ก็สิต้องตกนรกทั้งเป็นกลายเป็นคนซัวซ่าเป็นคนเลวซ้ำนะเห็นบ่